สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Game for Peace หรือว่า pubg mobile Server จีน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาดูคอนเสิร์ตในเกม pubg mobile นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคอนเสิร์ตที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะสนุกมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่าซึ่งคอนเสิร์ตที่ว่านี้นะครับมันจะเป็นโหมดโหมดหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับเป็นนักร้อง ที่จะมาแสดงคอนเสิร์ตให้เราได้ดูกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ <laughs> อ่านภาษาจีนไม่ออก แต่ว่าโอ้โหบอกได้เลยว่าเท่มาก เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตของเขากันดีกว่านะครับ ว่าจะอลังการงานสร้างแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหตื่นเต้นมากนี่ครับ ชื่อว่าอะไรอ่ะ แล้วร้องเพลงแนวไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สำหรับใครที่รู้นะครับว่าเขาชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ
你已进入一级战备状态，
มาแล้วเอ้ย
加油，特种兵！
เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย เอ้า ถือคล้ายๆกับตะแกรง ที่ไว้สำหรับลวกก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเป็นที่จับแมลงวะเนี่ย คล้ายๆตะข่ายนะครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้ครับเรากำลัง อยู่ที่หน้ารอนะครับ ตอนนี้คอนเสิร์ตเนี่ยยังไม่เริ่มนะครับ โอ้โห ผู้คนเยอะมาก มีคนมาดูคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายเลย โอ้ย มีปืนยิงพลุให้เรายิงเล่นด้วย นี่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น อือหือ
飞机很快就要起飞了，
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
各位特种兵请准备。
ตอนนี้คอนเสิร์ตใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ว่าอันนี้ไม่ใช่โหมดที่เราต้องมายิงกันนะ เป็นโหมดที่เราต้องมาดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเริ่มแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวจอขาว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย หนึ่ง ศูนย์ เริ่ม อุ้ย ในกระลานที่มันมีบอสมาโจมตี เอ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย ตัวใหญ่มาก นี่ไง นักร้องครับคุณผู้ชม โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลย คล้ายๆกับฟอร์ตไนท์เลยนะครับเนี่ย อือหือ โอ้ย เขาร้องเพลงแรป <laughs> นี่ครับ แรปเลยอ่ะ อย่างเท่ เข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่ยิงปืนใส่เลย เฮ้ย อุ้ย <laughs> วาร์ปได้ด้วย
我需要武器，
อย่างเท่ นี่
不要怂，一起上！
โอ้โห เฮ้ย อะไร <laughs> ทำไมมีหุ่นยนต์ด้วย โอ้ตรงนี้มีกระทิงครับมีกระทิง อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วไฟกันแล้ว ยังไงยังไง เอ้ย นักสู้กระทิง <laughs> โห ใครจะไปคิดครับว่าเกม pubg mobile จะมีคอนเสิร์ตแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวมันมาอีกแล้วอ๋อเราต้องทำการ จับแมลงใช่ไหมเนี่ยจับผีเสื้อ นะครับต้องเอาตะแกรงมาจับผีเสื้อไม่ใช่ตะแกรงสิอันนี้น่าจะเป็นที่จับแมลงนะครับ เฮ้ย อุ้ยลอยกระเด็นเลยอุ้ย นี่มันฟอร์ตไนท์ชัดๆ <laughs> อย่างมันอ่ะ หืมอลังการงานสร้างมาก นี่ครับ แล็บ <laughs> แล็บโย ว่ามาอีกแล้วครับว่ามาอีกแล้ว เต้นสักหน่อยเต้นสักหน่อยเพื่อความบันเทิง นี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหยียบโดนเหยียบ <laughs> นี่ดูมุมมองของกล้องกันสักหน่อยครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นมุมมองที่เขาตั้งเซตเอาไว้ให้นะครับนี่ครับ โอ้โห คนดูเต็มเลย ว่าแต่เพลงนี่นานใช้ได้เลยนะเอาต้องจับผีเสื้ออีกแล้วเหรอ อือ ว่าแต่จับผีเสื้อได้อะไรครับเนี่ย อาจจะได้ไอเทมเอามาแลก จับยาก <laughs> จับยากมากสามแล้วอีกหนึ่งตัว ฮึบอ่าได้ครบแล้วอ้าว อ๋อได้กระสุนปืน ยิงพลุมานั่นเองนะครับเอาแล้วครับตอนนี้หุ่นยนต์มาอีกแล้ว มันยังสู้กันไม่เสร็จครับไอหุ่นยนต์สองตัวนี้ เฮ้ย อืออุ้ย กระทิงตายไหมเนี่ย นี่ โอ้มีหอกด้วยครับ อุ้ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เราออกมานอกโลกแล้วคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนฉากซะด้วยนึกว่ามีอยู่ฉากเดียว โอ้โห แต่เมื่อกี้แอบสงสารเจ้ากระทิงเหมือนกันนะโดนทรมาน น่าจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับรักโลกอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ไม่นะ ทำไมน็อกอะ อื้อหือ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห เพลงบอกได้เลยว่านานมากครับ คุณ <laughs> ผู้ชมก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ใน pubg Mobile Server จีนหรือว่า Game for Peace นะครับ ใครโหลดไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้แล้วกัน บอกได้เลยว่าดูในคลิปไม่สู้มาดูเองนะครับ มาดูด้วยตัวเองนี่บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากกว่าเยอะเลย อืม คล้ายๆกับเพลงสรรเสริญเลยเนี่ย เต้นหน่อยเต้นหน่อย มีใครมาเต้นกับเราเลยเหรอ นี่เขาก็ดูกันอย่างเงียบสงบมากเลยนะคนจีนเนี่ย แต่น่าเสียดายนะครับ ผมฟังไม่ออก ก็เลยไม่รู้ว่าเขาร้องเกี่ยวกับอะไรนะครับ น่าจะเกี่ยวกับ การทรมานสัตว์อย่างกระทิงอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ เอื้อ อื้อหือ ไปทำมันทำไม โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว มันมาก อื้อหือ มัน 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 วู้ เหมือนดูคอนเสิร์ตจริงๆเลยคุณผู้ชม ยอด ว่าแต่จะมีฉากเปลี่ยนอีกไหมครับเนี่ย โอ้แต่ว่าแม่งโคตรนานเลยคุณผู้ชม นานจริง กี่นาทีแล้ววะเนี่ย จะเป็นสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ เฮ้ย ตายเลยกระทิง เดสมอลเล่เลยจอขาวอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนฉาก นั่นไง เปลี่ยนฉากแล้ว มาอยู่ที่น้ำแข็งตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มีกระดูกไดโนเสาร์และ เหมือนรูปร่างคล้ายคนเลยนะ น้ำแข็ง เราต้องทุบอ่ะ ช่วยเขาออกมา เขาติดอยู่ในน้ำแข็ง พวกนาย มาช่วยกัน อือ อือ ช่วยกันตี ช่วยกันตีหน่อย <laughs> มีคนติดอยู่ในนี้ เกี่ยวไหมเนี่ย ต้องตีหรือเปล่า เออ เฮ้ย นั่นไง <laughs> มีคนอยู่ข้างในจริงด้วย โอ้โห ออกมานายออกมา ออกมาเต้น <laughs> โห นาน นานจริง บอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม อลังการงานสร้างมากเลย ดูดิคุณผู้ชม เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะ โอ้โห ทำไมในเซิร์ฟเวอร์ global ของเรามันไม่มีแบบนี้บ้างวะ อืม คือถ้าเป็นแบ็คพิงค์นะ บอกเลยว่าสุดยอดมาก แต่นี่เป็นศิลปินของประเทศจีนนะครับ อุ้ย หายไปแล้ว น่าจะใกล้จะจบแล้วหรือเปล่า เอ้า <laughs> ยังไม่จบ ยังต้องตีหาผีเสื้อต่อ อื้อ ไอ้เจ้าผีเสื้อ ไอ้เจ้าผีเสื้อ อืม อืม ตีแล้วได้อะไรนอกจากกระสุนปืนบ้างวะเนี่ย เอ้า แต่ผมว่าน่าจะใกล้จบแล้วแหละดูดิคุณผู้ชม อันนี้เป็นต้นไม้นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกัน โอ้ อุ้ย เอ้า ท้องฟ้าแตก <laughs> ทำอะไรอะ เป่าขลุ่ยอะ ฮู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  ยังไม่จบ ยังไม่จบ เดี๋ยว เพลงนานนานมาก เป็นสิบนาทีเลย แล้วคุณผู้ชมฟังกันไปจนกว่าจะจบนะคุณผู้ชมมาดูนะครับ ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ในการฟังคอนเสิร์ตนี้นะ ใครจะไปคิดว่าจะมีการแสดงคอนเสิร์ตในเกม pubg mobile ด้วยนะฮะ อุ้ยมีปีก มีปีก จะบินไปแล้ว ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ อย่างเงี้ย นั่นไง ไปแล้ว ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว อ้าว <laughs> กลับมาที่เวทีเหมือนเดิม <laughs> ต้องเก็บผีเสื้ออีกแล้วเหรอ ยังไม่จบอีกอะ โอ้ กี่นาทีวะเนี่ย อืม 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 อยากให้จับผีเสื้อนะใช่ไหม อยากให้จับผีเสื้อนะใช่ไหม อือ เอา วาร์ปมาอีกแล้ว นึกว่าไปแล้ว ยังจะกลับมาอีก อืม บายบาย จบ จบยังวะ เอาเดี๋ยว เอามีปลามาคราวนี้ ปลามาไงเนี่ย เฮ้ย น่ารักมากเลย จับได้ไหมอะ เจ้าปลา โอ้ย เพลงน่าจะเกี่ยวกับแนวรักโลกนะครับ เนี่ยครับ มีธรรมชาติ มีสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ โอ้ย ต้นไม้ นี่ครับให้ดูเอฟเฟกต์ สวยๆนะครับที่เขาตั้งใจทำให้เราดูนะครับ บอกเลยเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยทำออกมาได้ดีสุดๆอุ้ยเอาเอาดิเอาดิไม่จบง่ายๆอ่ะบอกเลย อืมเต้นหน่อยเต้นหน่อย ใส่หมวกสามซะด้วย ก็ถือว่ามาฟังเพลงแล้วกันนะครับในคลิปนี้ อืมเพลินๆเลยอ่ะเพลินมาก หวังว่าจะจบจริงๆนะ ไปอีกแล้ว <laughs> บินนี่ละ เออจบแล้วครับคุณผู้ชมอย่างเงี้ย bye bye โอ้โหสุดยอดมากเลย ตบมือตบมือ ว่าแต่เราไม่ต้องเล่นใช่ไหม <laughs> นี่คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ย จบแล้วครับคุณผู้ชมเอาละครับ <laughs> ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเสิร์ตโอ้ยมีการมันยืนคู่กันด้วยนะ ประมาณนี้ครับสำหรับคอนเสิร์ตในเกม พับจีโมบาย นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาชมกันได้เพลินๆในเกม For Peace ของเซิร์ฟเวอร์จีนได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมยังไงผมก็จะเอาคลิปแปลกๆอะไรใหม่ๆที่มีการอัปเดตเข้ามาในเกม pubg mobile มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบายจ้า